ด้านหน้าเป็นสะพานญี่ปุ่นนะครับอายุสี่ร้อยปีนะครับ ตั้งแต่สมัยญี่ปุ่นนะเข้ามาในเวียดนามนะครับ ในอดีตครับผม อันนี้ทางเข้า เมืองเก่าออยอันนะครับ แต่ถ่าย กำลังเดินเข้าไปออยอันเดินไปเรื่อยๆนะครับเดินให้เดินตามไกลไปก่อนนะฮะเมืองออยอันเนี่ยเป็น มรดกโลกนะครับแล้วก็ส่วนใหญ่จะ นิยมทาสีเหลืองเข้ามันสว่างมันมองชัด นะฮะ บริเวณออยอันแล้วนะครับ ดูบรรยากาศโดยรอบนะครับ ฝรั่งก็มาเที่ยวบ้างแล้วป่าปลายครับผม ยังไม่เยอะส่วนใหญ่คนไทยเนี่ยมาเป็นหลักเลยอ่ะ เพราะเวียดนามมาง่ายไม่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 มีขั้นตอนอะไรเยอะ ไม่ต้องขอเอกสารอะไรมากนะฮะ พาสปอร์ตใบเดียวก็ เข้า งานศิลปะงานอาร์ตนะครับ คนชอบงานศิลปะงานอาร์ตก็เชิญร้านนี้ได้เลยนะครับเมืองอันนี้สีเหลืองมาเลยนะครับเน้นสีเหลืองเป็นหลัก ครับเดี๋ยวเราก็จะเห็นสะพานญี่ปุ่นนะครับ นะครับเอาสะพานญี่ปุ่นอายุสี่ร้อยกว่าปีแล้วนะครับ ที่ญี่ปุ่นมาสร้างเอาไว้เมื่อในอดีตนะครับที่ผ่านมาสี่ร้อยกว่าปีนะครับผมนะฮะ ขอพรนะ จะขออะไรแล้วแต่เราต้องขยันด้วยต้องทำงานด้วยนะครับ ขอทำพรไม่ทำมันไม่ถูกไม่รวยนะครับผม เออรู้แล้ว ชาวบ้านนี่
Lisa, jetzt geh mal zur Seite.
ชาวบ้านนี่มาขอพรกันครับผม นี่เราอยู่บนสะพาน ญี่ปุ่นแล้วนะครับอายุสี่ร้อยกว่าปีครับผม นะฮะนี่ครับโครงสร้างเดิมนะครับ อาจจะมีไม้มาเสริมบ้างบางตัวฮะตอนที่พายุเข้า ครับผม อันนี้เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับที่ ชาวบ้านให้ความนับถือเดินทางปลอดภัยไปไหนแคล้วคลาด ประสบแต่ความสุข นะฮะความเจริญความสมหวังนะครับ ด้านหน้าเป็นสะพานญี่ปุ่นนะครับอายุสี่ร้อยปีนะครับ ตั้งแต่สมัยญี่ปุ่นนะเข้ามาในเวียดนามนะครับ ในอดีตครับผม สร้างจะคล้ายๆกันนะครับ การโดยรอบของร้าน
Bảy. Với một thập liên kết cổ và làng gốm ở quận Trần Phán, các hộ dân cũng một sử dụng ánh sáng vàng và làm sáng cho một
แหล่ง มรดกโลกนะ ครับ อ่าร้านนี้ก็ขายเสื้อผ้ามีโคมแดงด้วย
đèn sáng. Do vậy, bởi họ sử dụng đèn lồng truyền thống của Hội An,
มีรถ
không sử dụng các loại đèn lồng nhựa, đèn nhấp nháy và đèn led trong khu vực phố cổ.
โฆษณาสินค้า
Sáu. Hộ kinh doanh tuân thủ các quy định.
ดู ดูไปสองหลังนี่น่าอายุอายุหลายร้อยปีเหมือนกันนะครับเพราะดูการก่อสร้างนี่เก่ามากนะครับ นี่จักรยานก็เยอะนะครับมอเตอร์ไซค์ก็เยอะต้องระวังด้วยนะครับ อายุนั่นอย่างน้อยๆต้องมีสองร้อยปีขึ้นนะครับเพราะบ้านเลขที่หนึ่งศูนย์หนึ่งนะครับอายุเกือบสามร้อยปี เกือบสามร้อยปีแล้ว นะครับคือการสร้าง อาคารสถาปัตยกรรมแบบผสมผสานนะครับ อ่าญี่ปุ่น นะครับผม เวียดนามนะครับ ก็จีนครับผมนะฮะเพราะบ้านหลังนี้น้ำท่วมบ่อยแต่ก็รอดมาได้ไม่มีอะไรเสียหายมากมายนะครับ กลางคืนเจ้าของอยู่ข้างบนนะข้างล่างปล่อยปล่อยให้ชมนะฮะ เสียค่าผ่านบัตรค่าบัตรผ่านประตูด้วย เมือง อ่าออยอันนะเป็นมรดกโลกครับผม ทางวัฒนธรรมนะครับผม อันนี้ในบ้านนะครับ บ้านนี้ยังมีคนอยู่จริงนะครับยังมีคนอยู่ กลางคืนอยู่ข้างบนนะข้างล่างอ่ะกลางวันก็เปิดให้ชมด้านล่างนะครับ อยู่มาแล้วช่วงเจ็ดอายุคนนะครับผม ร่องรอยของน้ำท่วมนะครับก็ทำสีเหลืองๆเอาไว้วัดระดับน้ำนะฮะที่นี่ท่วมประจำนะครับผมแต่ไม่มีอะไรเสียหายมากนอกจากเป็นไม้เนื้อแข็งนะฮะ นะฮะ โอ้ก็เลยไม่ไม่มา ไม่มากินไม้นะ นะครับเขาบอกระดับน้ำท่วมบอกพศด้วยแต่ละปีครับผม ศาลเจ้าพ่อกวนอูนะครับ ซึ่งอยู่ในออยอันนะครับซึ่งเป็นมรดกโลกนะครับ ทางวัฒนธรรมนะครับแล้วก็ยังมีคนอยู่จริงด้วยนะครับ เหมือนเป็นพิพิธภัณฑ์ที่มีชีวิตที่ ยังดำเนินชีวิตอยู่ณอดีตจนถึงปัจจุบันนะครับ ดูมังกรฮะ โอเคครับผม ขวานี่จะเป็น อ่าออยอันเก่าครับซึ่งเป็นมรดกโลกครับ อ่าแม่น้ำทั้งสายก็เรียกเป็นน้ำทูบนนะครับ ฝั่งนู้นเป็น อ่ะ ออยอันใหม่นะครับ นะฮะ ถ้าเดินออกไปต้องเสียเงินค่าเข้ามาใหม่นะครับนะแล้วจะมีเรือรับจ้าง เรือ พาล่องแม่น้ำทูบนนะครับนะนะฮะฝั่งนู้นนะครับ นะครับ ข้ามแม่น้ำไปนะฮะคือเดินข้ามสะพานนะฮะระยะไม่กี่เมตรนะครับผม นะครับนะฮะ นี่คือ ออยอันเก่าครับอายุหลายร้อยปีแล้วนะครับ ดูนะครับ ทุกซอยทุกถนนก็เป็นสีเหลืองไปหมดเลยไม่ไม่มีที่อื่นเลยนะครับมันก็เด่นเนี่ยเพราะมันพร้อมใจกันทาสีเหลืองอ่ะ นะฮะ แต่ถ้าข้ามแม่น้ำทูบนเมื่อไหร่ปั๊บมันเป็นออยอันใหม่นะครับไม่ไม่ไม่มรดกโลกนะครับมาเยอะเลยนะครับ มาจากยุโรปฝรั่งนะมาเที่ยวนะเมืองออยอันนะ ตรงไปข้างหน้านะครับ ตรงข้างหน้าก็จะเจอแม่น้ำทูบนนะฮะ แม่น้ำทูบนก็ เชื่อมต่อกับผ่านสะพานญี่ปุ่นที่ว่าอายุ สี่ร้อย ปีนะครับ เดี๋ยวจะ ข้างหน้าแม่น้ำทูบนนะครับ ทุกที่เป็นสีเหลืองหมดแล้วนะครับ ต่างชาติก็มากันเยอะ นะครับ ข้างหน้าก็เป็นสะพานญี่ปุ่นนะครับผม